Come on come on let's go let's go move move โอเคฮะ ตอนนี้ก็กลับมาอีกรอบหนึ่งอยู่ผมนายดักหลอด และนี่คือ Battlefield สาม นะครับ ในโหมด multiplayer ที่เป็นชิงธง
ถ่ายแล้วเหรอ
ตอนนี้คุณเข้ามาได้ยังฮะ
อ๋อเขาได้แล้วครับคุณ
เอ่อ ทีมอะไรฮะ
อ๋ออยู่รัสเซีย
รัสเซียโอเค มา คุณอยู่ไหนอะ
คุณ อ๋อคุณอยู่รัสเซียเหรอ
ครับครับ
ผมจะขึ้น อ๋อผมไม่ขึ้นแล้วรถถัง เฮ้ยเจ็ด
อย่าพึ่ง
เจ็ดเด้
อย่าพึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮอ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 
เอาหอมา
เอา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 ขึ้นไปเลยขึ้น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 ตาม
กดกด E ไม่ได้อ่ะ
ฮะ กด E ไม่ได้เหรอ
ไม่ทันแล้วล่ะ
bye bye ไม่ต้องงงนะใครยิง
แต่วยิง
อืมไม่ใช่ โอ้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  เฮ้ยใครยิงใครยิงอะไรใส่กู โอ้โหโห ผมได้เห็นถึงลูกกระสุน อ้าวโดดเอ้ยกลางร่ม ลงมาอย่างเท่สอืมแล้วฮอก็ตกเป็นเสียงๆมาตอนนี้เราก็ถ่ายต่อกันจากอาทิตย์ที่แล้ว ถ้า <laughs> เอาตามเอาตามความเฟกทั้งหมดที่เรามีนะฮะ ก็คือคลิปนี้จะอยู่ประมาณวันที่เท่าไหร่วะ รู้ปะ
โอ้รอดเมื่อกี้แม่งมี อืมหืมอืมกดเลยกดเลยกดเล้ย
อุ ย เจอกับตัวอะไรเนี่ย
โอ้ตายกลางอากาศ
เออเรียบร้อยได้หนึ่งคิวแล้วฮะ
อืม เฮ้ยใครใครใครอยู่บนฮอรอกูแป๊บนึง
Reloading ไอ้ปืนเฮียนี่ก็ reload นานแล้วกัน เราจะมาเป็นไก่กันนะฮะ
เฮ้ยใครอยู่บนรถใครอยู่บนฮอรอกูด้วย
<laughs> ไม่รู้ไม่ใช่ผม
เฮ้ยกูขับเจ็ตต่อก็ได้ละ
เอ เอฟ เค เหรอ เอ เอฟ เค ชัวร์เลยฆ่าได้เลยเนี่ย จะยิงหลายนัดเพราะปืนแม่งสาย โทษปืนอีกกู <laughs> กูยิงไม่แม่นเองแหละ จุด B เสร็จกู ผมอยู่จุด B นะ ถ้าจะทำอะไรก็มารีบมานะ
จุดบีแหละครับ
ครับ
รอผมแป๊บ โอเคเห็นแล้วจุดบี
ผมวาง ซีโฟร์
โอ้
ไว้ที่ประตูสองด้านนะ โอเค โอเคกำลังยึดนะกำลังยึดกำลังยึดตอนนี้ฐานมันกลายเป็นฐานเปล่าได้แล้ว ตอนนี้กำลังยึดฮะ ได้มาสองร้อย เอ็กซ์ พี โอ้ยเดี๋ยวอันดับสองแล้วเลยเรา
แม่งแม่งใช้ปืนแม่งใช้ปืนอะไรยิงวะแม่ง เจ็ตพังเร็วเวอร์
เจ็ตอะเจ็ตเจ็ตมันจะอ่อนแอหน่อยนะ มันต้องขับเก่งๆอะ ตั้งแต่ผมเล่น Battlefield มาประมาณสอง เดือนเนี่ย ผมยังขับเจ็ตไม่ได้เป็นเลย
เนี่ยขับรถก็ธรรมดาได้วะสายกูสายกู
เออ
คุณอยู่จุดบีใช่ไหม
อ่ะตายแล้วฮะ จุด บี โดน อะไรอ่ะ ปืนก็รถถังกลเข้ามายึดอ่ะ
เฮ้ยมันเราโดนยึดกันเยอะมากอะนะจะแพ้แล้วดิ
สิบพันมาแล้วฮะ มันไม่ไม่ไม่ต่อให้จะโดนยึดยังไงมันขึ้นอยู่กับแต้ม มันจะนานหน่อย แมตช์หนึ่งอ่ะ บอกเลย Battlefield มันไม่ใช่ว่าโดนยึดแล้วโดนยึดทุกอันแล้วจะตายอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะฮะ ตอนนี้คุณอยู่ไหนแล้วอะผมอยู่จุดเกิดแล้วอะ
เอาเหรอคุณคุณต้องหาทางมาเองแล้วล่ะครับ
แหวน คนจะได้รู้นะว่าผมขับรถเมฟแค่ไหน นะครับ แววตูมรถระเบิดเอ้ยไม่ใช่
ว้าว รักมันเนี่ย
เอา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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่ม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  ไอ้หนุ่มหนุ่มโอ้ยทันทัน ขับหลอกนอกแมป เอ็งไปทำเฮียอะไรตรงนั้นน่ะมันพูดพูด เกมนี้มันก็ทำดีเรื่องเสียงรอบๆข้างนะโอ้ยชนอ้าวเฮ้ยอะไรวะ ขับชนแค่นี้ทำเป็นระเบิดเลยเหรอ เสียรถไปแล้วกู
กูไม่เคยขับหอได้แต่ทีไอ้เหี้ย
ผมเคยแล้วก็ต้องโดดร่มลงมาอยู่ดีแหละ โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอื้อ รถถัง
คุณอยู่ไหนครับ
ฮะกำลังเกิดฮะแป๊บหนึ่ง ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์โอเค เกิดแล้วฮะตอนนี้ผมอยู่จุดเกิดนะครับ
โอเคตอนนี้ผมก็ ผมอยู่บนรถ
รถไหนอะ
ไม่ไม่ผมผมมากับไอ้พวกอีกสามคน เอ้าไอ้เหี้ยแม่งปล่อยรถกันเลย
เอ่อคุณตายเมื่อไหร่แหละมาหาผมแล้วกัน
โว้ว โว้วแอะ มันมากันเป็นฝูงเลยอะ
ตายปะ ผมจะให้คุณมาขับรถถังให้อ่ะ เกิดไม่ที่จุดเกิดแล้วเดินออกมาทางประตูเลยจะเห็นรถถังของผมอยู่ โอ้คนขับฮอขึ้นไปแล้ว
เห็นแล้ว คุณอยู่ไหนครับ
คุณอยู่ไหนแล้วอะ
ผมตอนอ๋อผมเห็นแล้วคันมันกำลังรออยู่ใช่ไหม
ครับ
รอก็ดิ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เอาอยู่ไหนวะ
ขอบคุณอยู่ไหนเนี่ย
ผมว่าผมเจอแล้วล่ะนะ รอแป๊บนึง ทันไหม
อ่ะคุณอยู่ไหนอะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งขับไปดิ
ไม่ผมอยู่นี่ มันขับผมพันโดรถผมไปแล้ว ถ้าถือปืนพกไว้ดีกว่านะมันจะได้ทำให้เพื่อนมองเห็นอะไรได้ง่ายขึ้น
ได้บอกในกูคิดว่ามันจะมองไม่มีทางเห็นเลยนะนั่นน่ะ
<laughs>
เฮ้ยมาเร็วมานุงฮอมานุงฮอเดี๋ยวเรารอเรารอเครื่องบินพัง
อย่าบอกนะไอ้คนที่ยิงฮอผมคือคุณ
ได้ไงมาแล้วมาแล้วเฮ้ยรอรอเครื่องบินพังแล้วเราก็สอยแค่ขับนะ
ฮะผมขับ
เออ
ผมว่าเนี่ยนะโอ้ <laughs> ตายคู่ โอ้โห
อืม มึงกะมึงกะไม่ให้กูรอดเลยใช่ไหมเนี่ย
มึงไปเล่นเครื่องบินลีลาไหมไอ้สัตว์ มึงจะมึงจะยิงกันขนาดนี้ โอเคเกิดแล้ว
ไหนครับเครื่องบิน
ทำไรขับไรขับไรขับไรเร็ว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 ขับไรขับไรเดี๋ยวโดน
อ๋อฮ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 อ
อยู่ อยู่เฉยๆในฐานนึงโดนเลย ผมกำลังวิ่งตามคุณไป
เดี๋ยวครับคุณขึ้นฮอเลยครับ
รอผมก่อนคุณขับเอ้ยคุณจะให้ผมขับหรือคุณขับ
คุณขับครับเพราะว่าผมขับไปสองรอบแล้วครับพังไปสองรอบแล้วครับ
ผมขับไม่เก่ง ผมไม่รู้จะขับไปทางไหนอ่ะอ้าวเร็วขึ้น
โอเคขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อือหือแล้วผมให้ผมทำอะไรเนี่ย
หายิงปืน
อ๋อยิง
อ๋อโอเคโอ้
โอ้
อะไรมึงอ่ะกูสาขับฮอเทพๆนะ
<laughs> ไอ้นี่แม่งปูพรมอ่ะ
แววเฮ้ยขอให้มันตายยัง อ้าวโอ้ คนขับฮอเบี้ยว คุณเห็นไหมที่ผมเห็นใช่ปะ
ใช่ใช่
คุณอยู่ไหนแล้วโอ้ใครเนี่ย
ผมไปที่เจ็ตครับ
ฮะรอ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 ผมก่อนรอพี่ก่อนได้ไหมจะรีบหาเงินมาใช้ รอผมก่อน เอาไปผ่อนรถเครื่องบินตู้เย็น
เดี๋ยวไม่นานเครื่องบินก็พังเชื่อดิ
นั่นใครขับวะ
ฮะ
ไหนอะคุณอะ
ผมรอเครื่องบินเกิดอยู่ครับ
รออยู่แถวนั้นเหรอ ว้าว คุณอยู่ไหนเนี่ยโอเคผมเจอคุณละ
เฮ้ย
โอ้ <laughs> คุณขับยังเนี่ย
ผมอยู่หมดแล้ว
อ้าวผมขึ้นไม่ได้อ่ะโอ้อะไรวะขับนั่งคนเดียวเหรอแน่ใจ แป๊บนึงนะรอรอผมแป๊บนึงรอผมแป๊บนึงบอยอย่าพึ่ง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 ใจเย็นใจเย็น
ทำไม
เออนะใจเย็น โอเคไปได้เลยฮะ
ทำไมอ่ะ
เออไปเถอะ <laughs>
โอ้โห
แม ว
ว้าว
<laughs> เอาจริงๆไหมฮะคือผมวิ่งไปวาง
ไม่ดีมั้งโอ๊ต
ซี โฟร์ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรใช่ป่ะแต่พักมันมีคนอื่นมาสมทบวางด้วย
อ่า
<laughs> อย่างฮะ มาช่วยกันวางกลายเป็นห้าลูกแล้วมันมันกดก่อน
มาลง
ฮึบโดดร่ม โอ้เย่ รถถังรถโอ้โห เออตายทำกลางฝุ่นเหล่าดอกไม้ เออโอ้ย คุณลองกดแท็บดูดิฮะ
ทำไมครับ
ลองดูดิ โดนลุม เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว อยากได้คันเนี้ย โดนลุมอยู่ฮะ แล้วผมไปแล้วนะบ๊ายบาย
ไปไหน
อ่าขับรถไปแล้ว
อ๋อ แล้วจะเอ้ยแล้วกูจะ
<laughs> นี่มัน Need for Speed
คือกูคือกูไม่เข้าใจว่าจะไปข้างหน้ายังไงอ่ะ
ไปข้างหน้าใช่ป่ะไปข้างหน้าคือเอียงเมาส์ขึ้นไปเอ้ยเลื่อนเมาส์ขึ้นไปด้านหน้ามันจะไปมันจะพุ่งไปด้านหน้า เอ้ยถ้าเป็นไอ้นี่เจ็ตใช่ป่ะถ้าเจ็ตก็คือต้องเอาลงก่อน
ไม่ไม่ใช่เจ็ตดิ
ถ้าเฮลิคอปเตอร์คือเลื่อนเมาส์ไปด้านหน้าแล้วมันจะพุ่งไปด้านหน้าแกต้องกด W ค้างไว้ก่อนแล้วกด D กับ D กับ A คือการเอียงหน้าเอียงหน้าไปทางด้านซ้ายทางขวา เข้าใจป่ะ เนี่ยกด W D แล้วก็เลื่อนไปเลื่อนไปด้านหน้า
โอ้
แล้วผมก็โดนล็อกเป้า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 เอื้อตายกลางอากาศ ขับซะอย่างเท่อะ <laughs> เมื่อกี้ โห โอ้โห ไอเฮียนี่อีกแล้ว เฮ้อฆ่าไปกี่ตัวเองเนี่ย สองปะ น่าจะสอง คุณสแกรี่บี คุณอยู่ไหน
ผมอยู่บนเจ็ต
เอ๊ะ อาจจะแป๊บหนึ่ง ค้าง ค้าง what the อ๋อ อันนึงนะ กดอะไรให้มัน
คืออะไร
เลิกพิมพ์ เมื่อกี้มีปัญหานิดหน่อยนะฮะ ไม่นิดอะใหญ่เลย ทำให้ผมต้องออกเกมแล้วเข้าใหม่มา ตอนนี้คุณอยู่ไหนฮะ
ผมเห็นคุณแล้วล่ะโอ้ เดี๋ยวบอกนะว่า เกิดอะไรขึ้น โอ้
ตอนนี้คุณอยู่ไหนอะ
มัน ผมตอนนี้เอ้ยทำยิงในในหน้านี้มัน setting ได้ป่าวะ
ได้ ตอนนี้ผมขับรถถังแบบกลอยู่นะ เจอโจทย์ว่าเจอโจทย์ เราจะมาพิสูจน์กันนะว่าปืนกลหนักแบบรัวๆเลย จะจะสู้รถถังได้ไหม
เฮ้ย full screen full screen นี่ on ใช่ป่ะ
เออออนดิ เฮ้ยบ้า ปืนกลหนักมันอ่อนขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยทำไมเขาเขาออกมามันไม่ใช่หน้า full screen แล้วอะ
ฮะ ก็ให้คุณกดที่รูป Battlefield อีกที แล้วก็กดอีกทีหนึ่งแล้วมันจะเข้ากับเป็น full screen ให้ฮะ
อ๋อ โอเค โอ้ อืมไอคันลำนี้คุณรำคาญมากนั่นไงระเบิดไปละ ยังไม่ทันยิงเลย
ไปขับรถถังกัน
ใครทำอะไร
ไปขับรถถังกัน จะเอาคอหรือรถถัง รถถังนะ โอเค ไปเลยเร็วเร็วเร็วกดชิปไปด้วย ยอ สัตว์อ๋อ ฮอล่วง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 โอ้ย ซ่อมซ่อมซ่อม ซ่อมซ่อม
คุ้มกันด้วย
ไม่รู้จะไหวเปล่า ไม่รู้มันยิงมันจากตรงไหนอะ